สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
เกิดเหตุปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างตำรวจและผู้ประท้วงจากกลุ่มผู้ต่อต้านผู้อพยพใจกลางกรุงดับลิน ประเทศไอร์แลนด์ ส่งผลให้รถบัสและรถรางภายในเมืองถูกจุดไฟเผา ร้านค้าหลายแห่งถูกปล้นระหว่างการจลาจล เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักการเมืองของไอร์แลนด์ต่างออกมาเรียกร้องให้การจลาจลดังกล่าวนี้ควรยุติลง ขณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไอริชมากกว่า 400 นายคอยควบคุมสถานการณ์และป้องกันรอบๆอาคารรัฐสภาไอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามความรุนแรงของการจลาจลดังกล่าวได้ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เนื่องจากมีชายวัย 50 ปีถูกควบคุมตัว หลังจากตำรวจกล่าวว่าเขาแทงคนไปหลายคน รวมถึงเด็กหญิงวัย 5 ขวบ ถูกแทงด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส รวมทั้งยังมีเด็กหญิงวัย 6 ขวบ หญิงอายุ 30 ปี และชายอายุ 50 ปี ต่างอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นางเฮเลน แม็กเอนที รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของไอร์แลนด์ ออกมาประณามผู้ก่อการจลาจลว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบ เพราะความรุนแรงที่กำลังบานปลายในขณะนี้ไม่เกี่ยวกับการต่อต้านผู้อพยพแล้ว เนื่องจากมีเด็กเล็กถูกแทงและอาการสาหัส และยังได้กล่าวอีกด้วยว่า คนเหล่านี้คืออาชญากรและอันธพาล โดยใช้การโจมตีอันน่าสยดสยองต่อเด็กผู้บริสุทธิ์เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง